โอ้นี่ฟันซี่ไหนจะหลุดลูก
แค่นี้ค่ะ
ราคาโอ้โห <laughs> นี่มันหมุนได้รอบทิศแล้วใช่ไหมลูกเอามือออกสิ <laughs> ปิดมันออกได้ไหมคะ เอาเอา <laughs> โอ้ยแม่ไม่กล้าทำอ่ะลูก กัดกล้าไหมล่ะ
อังกา
กล้าไหมคะ
อังกาค่ะ
ปิดออกมาก็ไม่ได้บ่ลูก
อืม
แต่มันแงง <laughs> มันหมุนได้รอบทิศแล้วนะคะลูกอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออเนี่ยมัน มันหมุนได้รอบทิศแล้วจริงๆด้วยลูก เอาไงอะคะ ให้ป๊าป๊าปึ๊ดออกได้ไหมป๊าป๊าว่าป๊าป๊าทำได้หรือเปล่า แล้วใครจะทำได้ล่ะ คุณแม่ว่ากัดนั่นเลยลูก
แต่ตัวเชือกที่จะทำได้
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลือเอ็นเดียวเหรอคะเนี่ยไหนแม่ดูสิ นี่ไง เอาปัดมันไปไหนมันก็จะออกแล้วนะลูก ไหนเห็นไหมเห็นละงุยละไง <laughs> เอาไงดีคะเนี่ย น่ะ ปีนหน้าปีนหลังมาแต่นะโอ้ อืม ไปโฟกัสไปกั้นใจปึ๊ดออกไปลูกไป โอเคไหมคะ กั้นใจปึ๊ดออกไป หรือจะไปหาหมอให้หมอปึ๊ดออกให้เหรอ เอาไงคะ อืมให้เขามาใกล้ค่ะ แล้วมันจะออกมันจะ